ทอถัดมีเสียงบวมีภาพมีเส้นแบงกิง้งยี่ห้ออย่างบุจักก็เบิ้งแล้วก็คล้ายๆกับโจเสียมแต่ก็สิไขาเบิ้งวันเป็นอย่างแข็งมากกันไม่แตขีฟุนก็เป่าฟุ่นซะก่อน คุณกลาไส่วนใหญ่แล้วอาการแบบนี้มักจะเกิดจากซีฟิลเตอร์ไฟร้อยเปดซิบเสื่อมขาแต่ว่าจากกันแนมเบิงกัมันกันบบบปูดบดบวมถ้าว่าคามันเสื่อม ไฟร้อยไปซิบมันจะลดลงค่อยกะซีวัดไฟเบิ่งก่อนตอนนี้กะเปลีกเสียบมาเสียบกะซีวัดไฟร้อยไปซิบเพราะว่าถ้าไฟล้อยไปซิบตามลงมันก็เจิดให้เกิดมีเส้นเบ่งก่งแบบนี้คือกัน ภาพก็จะบออกสายดำของมิเตอร์ก็เสียบใส่กาวจอแล้วก็วัดเบิงวัดเบิงไฟร้อยแปิบมิเตอร์ก็บเพื่อนอนามไมมันใส่วัดเบิงไฟร้อยแปก็ได้ร้อยแปดบอ็ดโวลต์ ก็ถือว่าไฟโบตกไฟโบตกก็แป,ปร่าสีฟินเตอร์บบได้ลดขาอันนี้แมนไฟสกีนก็นได้สีร้อยบัดเบิงขา R G B ของลดภาพว่ามีไฟบ่ก็ได้ร้อยหกบหวนข้ามมา ถ้ามาเป็นตัวนี้มันคาบีไฟมันจะต่ำต่ำพี่ปกติคาเคทดบีก็ไล่ย้อนมาไล่ย้อนมามาวัดอยู่ที่ขาコレคเ,เตอร์ของทรานซิสเตอร์ขยายเคทดบีก็ได้สามชิ้นค่อยก,ยกระจายระวาง จอกับทานซิสเตอร์แยกว่าตัวใดสอดแต่ว่ากาสสร้อยขาเคโทดทออกก่อนแล้วจังไปวัดไฟเบิงถ้าไฟมันมีมาก็แส,สดงว่าเคโทดสอดแล้วจอเสียมถ้าไฟยังลดอยู่คือเก่าก็แปลว่าทานซิสเตอร์ขายายเคโทดสอดหรืบอบกกะอาขาด เพราะว่าอ่าจบก็มาขาดคือกันบันนี้เสียไฟเบิ้งใหม่เสียไฟแล้วก็วัดไฟเบิง้งไฟก็ยังตกคือเก่าแบบนี้แสดงวา่าทอสเตอร์ขยาย r จ b สอดหรือบอกกะ อ่าอจบีขาดอ่าตัวนี้เปลี่ยนสี่คือว่ามันน่าจะขาดค่อยกชีสิทษอามาเบิงก่อนโทดอามาวัดเบิงว่าขาดบอ มันจะห้อนต้องได้สิต้องได้อนาใสคิมจับเพราะว่าอามันห้อนลายสีมันเพียเพ้ยนๆไปบแนเนจว่าค่าเท่าใดกระสีว่างไว้ใสก,ก่อนเพราะว่ามันห้อน ถ้ากิดแนบเ,นเบรงอ่าตัวอื่นที่ว่าเป็นวงจรคือกันก็เห็นว่ามันคามันมีอยู่ 12k กับซมิตเตอร์วัดเบร์มาตรงบก่ก็ได้ 11.8k ก็ถือว่ามันบกขาดทั้งสีมันจะเปลี่ยนไปแต่ว่ามันบกขาดยังได้อยู่ก็ตัวต่อไปก็แมนทานซสเตอร์ กระาดเบิงอาได้วงจอหาเทศเวียกห่วมกับมันกระคาก็ได้คลอกันจ1 1 8เคลิกกันบันนี้สิทอดทางซิสเตอร์ออกมาเบิงตำแหน่งมันมันแ8องทางซิสเตอร์ตัวนี้ ก็ว่าสีถอดออกมาก็เห็นว่ามีตะกวัวหลวมยุขาของตังซิสเตอร์ลายโตก็เลยว่าจอดตะกวัวสะก่นอนเพราะว่าตะกวัวหลวมลาย มันกาสิทอดเอาทานซิสเตอร์ตัวที่สงสัยว่ามันสอดมาวัดเบ่งว่ามันสอดแทบบ่มันกะห้อนกะจับยากเน่ ไ,ไปคอนจอจี้เลยดึงออกดึงมาแล้วก็แน่มึงเบอร์มันก็บเห็นดีปันใดเบอร์มันเห็นบแจ้งเบอร์ยังค่อยกับบจักขึ้นกันแต่ว่ากสิวัดเบิงวันเบ่งวานมันสับบ่ ลักลัก,กันมันคาคอนเลเกเตอร์กับอิมิเตอร์แต่วัดเบิงกับบมิต์ตัวใดขึ้นแล้วกับโบสัดก็เชียมิเตอร์เขียมมาวัดเพวามมิเตอร์นี่วัดบบหงเรื่องดิจิตอลนี่วัดบบหงเรื่องออมิเตอร์เขียมมาก็ตั้งใส่ 10K เลย วัดเบิงแลามันสอดบ่ตัวนี้เป็นขาเบร์ก็บ่เห็นสอดยิมเตอร์กับคอนแทคเตอร์กับบริษัท วัดสระก็บรรพณ์มันจอดมันแก่ค่อนข้างจะเปื่อนแล้วก็เก่า อันนี้มันอ่าค่อยกะสงสัยว่ามันน่าจะยืดคาเวลาที่ว่ากระแสแลนผ่านตัวมันแล้วก็ตั้งซิเตอร์ก็คือกันมันก็น่าจะสอดตอนที่ว่ามันเห็ดเวียกค่อยก็เลยจะตัดปัญหาโดยการหาเอาตัวไม้มาใส่เลยทั้งอ่าแล้วก็ทานซิเตอร์ก็หาเอาตัวไม้มาใส่เลยเพื่อตัดปัญหา ก็ใส่ตั้งสติเตอร์เข้าไปตังสติเตอร์กระแมนเบอร์2อ8 2เพราะว่าตัวไมเคเขาเห็นเบอร์มันแจ้งตัวเก่านี่้าบตั้งใจเบิงบ่เห็นเบอร์เลยตอนนี้ก็ จอดให้มันเยี้มห้อยแล้วก็สีวัดไฟเบึงเสียบป,ปากเสียบป,ปากแล้วก็วัดไฟไฟร้อยแปดสิบมาก็ยังตกคือเก่า ก็ยังได้อยู่ประมาณ3ทีโบนคือเก่าค่อยคิดว่าค่อยคิดว่าน่าจะเกิดจากแผ่นขยาย r g b มันเสื่อมค่ะมันเสื่อมเพราะว่ามันเก่ามันด่นละค่อยเกิดเลยว่าตัดปัญหาโดยการซอกเอาแผ่นแผ่นขยาย r g b แทนไม้มาใส่เลยแทนตัวนี้ยังดีอยู่แล้วก็เนเบืองด้วยตาก,ก็าเห็นมีสลาแต่ว่าตกามีสลาก็เอากล้องมาซูมเบิ่งใกล้ๆเห็นว่ามีสลาเกิดขึ้นคือว่าไฟมันน่าจะจะหัวถึงกันเพราะว่ามันมีสลาเห็นให้ไฟตกก็เลยว่าจะเปลี่ยนทั้งแผ่นเลย ทำาีดก,ก่อคิดว่าแมนจอเสื่อมกวดปร่มกดมาโกวอาแผ่นเสื่อมแผ่นวงจรขายาย RGB เสื่อมก็เลยว่าเปลี่ยนบดแผ่นเคย่อแก้ปัญหาอาการลักษณะจอมีภาพมีแต่เสียง ก็ใส่แผ่นหม้เข้าไปใส่ตามแล้วเก่ามันยังเนือสายสกรีนจอดเข้าไปคือเก่าแผ่นอันนี้บางคนเกิอเอนว่าแผ่นสกเก็ีนหลดภาพ บางคนเกิดแผ่นขยาย rgb ก็จอดสายโฟกัสให้มันเหยมห้อยแล้วก็ประกอบอดัดฝาแล้วก็เชียบสายไฟไปเลี้ยง แผงโกเก็ตโกเก็ตหลดภาพเรียกว่าแผง R G B แล้วก็เชียบสายสัญญาณสัญญาณ R G B บันนี้กบสีวัดไฟเบิง่งว่าไฟสียังตกอยู่คือเก่าบ่ ก็เสียบลั๊กเสียบลั๊กเสียบแล้วก็จะวัดไฟเบิงวัดไฟอยู่ขาเคทโทดบีบุห็นมีมาศูนย์วนวัดเบิงอยู่ที่ขวาได้้อยสา ได้รอยซาวน์ถือว่าไฟไปโ,ต,โตกล่ะทุกขาเลเ็กเตอร์ก็ได้รอยซาวเกันกรมาวัดอยู่ที่ขาแคโทดบีใหม่อ๋อได้รอยสาวเมื่อกี้นี้มันบติดได้รอยซาวทีถือว่าไฟโบต,โตกแล้วก็คิดว่ามันน่าจะได้ล่ะคิดว่าน่าจะได้ละ ก็ใจเบิงด้านหน้าว่าด้านหน้ามันเป็นยังไงเส้นเบงกิ้งมันหายไปละเบะ้เป็นอะไรด้านหน้าโอ้ด้านหน้าบ่มีเส้นอย่างแล้วเป,เ,ลเป็นสีฟ้าเลยเป็นสีฟ้าแบบเพียงเพียงเลย ก็สาเหตุก็ย้อนว่าแผ่นขยาย RGB โดยแผ่นสกเก็ตลดภาพเสื่อมย้อนว่ามันเกิดสลาเกิดสลาเหตุไ้ไฟมันเข้าหากันก็เลยเป็นคือจางว่ามัน RGB สัแล้วค่อยก่ปิดหนามันออกมาแล้วก็เปิดแล้วก็ชิตต่อสายสัญญาณเข้าไปตอนนี้ก่ต่อสายสัญญาณเข้าไปเห e ียมห้อย แล้วก็เบึงแล้วมันก็มีภาพสวยงามดีจงงามเร่อนบึงแต่ละซองก็ถือว่าเะียมห้อยอาการมีแต่เสียงบ่มีภาพมีเส้นแบงกิ้งคือหน้าจอ